โอ้ชัดเลยชัดเลย เนี่ย โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าของบ้านได้ยินได้ยินได้ไงอู้ตำรวจตำรวจตามรถดิตามดิไปแล้วกูไปแล้ว กูไปแล้วครับ โอ้โหไปไหนล่ะ ลบลบ เพื่ออะไรวะ โอเคครับวันนี้ก็อยู่กับผม FLUKEFIIXZ นะครับผมวันนี้นะฮะเราก็จะมาปล้นกันต่อใน อี พี สองนะครับผม โอเคครับผมก็ไม่ต้องพูดเยอะนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงโอเคครับตอนนี้นะฮะเราก็ได้เข้ามาแล้วนะครับผมไปกินวิวหนึ่งหนึ่งหนึ่งประมาณเจ็ดโมงเช้าและตรวจสอบเจ้าของบ้านนะครับผมโอเคหนึ่งหนึ่งหนึ่งนี่ไงหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เราต้องจอดตรงนี้นะครับผม ลงรถก่อนปิดประตู อุ้ยเราต้องค่อยๆนะครับผมคือมันให้เราตรวจสอบเจ้าของบ้านนะครับตอนนี้เจ้าของบ้านกำลังน่าจะนั่งดูทีวีอยู่นะครับทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันเดินไปไหนวะแล้วคือยังไงเราเราต้องเข้าไปปล้นเลยเหรอ นี่เราเรียนมาแล้วนะฮะ เราเรียนมาแล้วนะครับทุกคนงัดเลย จิบใจ เอาอะไรได้บ้าง หม้ออีกแล้วนะครับหม้ออีกแล้วนะครับ ตรงนี้เราเอาไม่ได้นะฮะโอ้ทีวีต้องยกเดี๋ยววางก่อนวางก่อน วางก่อนนะครับ เสื้อผ้าเสื้อผ้า รองเท้าเอาไม่ได้เหรออยากได้รองเท้าอ่ะ อยากได้เสื้อผ้าด้วยอะประเด็นอะ มีอะไรมีอะไรให้ผมฮะ มีอะไรให้ผมบ้าง หมดแล้วมีแค่นี้เหรอได้ทีวีนะครับผมได้ทีวีไปละเราต้องรีบหน่อยนะฮะ เจ้าของบ้านยังไม่กลับนะครับทุกคนไปไหนไม่รู้นะฮะตอนนี้ น่าจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้เมียหรือเปล่า น่าจะไม่ใช่อ่ะ คือดาวมันไม่หายคือเราต้องอยู่ตรงนี้ต่อเหรอครับใช่หรือเปล่าถ้าเราไปเลยล่ะ คืออันนี้ผมไม่รู้จริงนะทุกคน กลับบ้านครับกลับบ้านครับเราได้ทีวีมากับหม้ออะไรสักอย่างนี้แหละ โอเคเกรด บี แต้ม skill โอเคเดี๋ยวเราต้องใช้แต้ม skill กันก่อนนะครับ skill สะเดาะกุญแจคล่องตัวเราต้องสะเดาะกุญแจ เราเรียนสะเดาะกุญแจดีกว่านะ เราต้องไปรับงานนะครับ เราก็รับงานมาทำลายหรือขโมยภาพวาด หนึ่งหนึ่งศูนย์เบเกอร์ โอเค ไป ไปครับทุกคน ไม่รอช้าฮะ ช่วงนี้กำลังช็อต ช่วงนี้กำลังช็อตนะฮะ โจรตกอับนะครับ ช่วงนี้ เราต้องไปทำลายหรือขโมยภาพวาดมานะครับทุกคน เปิดประตูทิ้งไว้เลยได้ไหม เราก็สะเดาะกุญแจนะฮะ ขโมยไหม ขโมยเอาไปขายไหม เพราะว่าถ้าเราทำลายเนี่ย เราไม่ได้ตังค์นะ ถูกปะ เออ ใช่ใช่ เราต้องขโมยนะครับ โอ้โห แล้วกูเดินถือออกนอกบ้านแล้วรถกูจอดไกลด้วยประเด็นอะ แล้วคนเขาจะไม่สงสัยเหรอวะ โอ้ชัดเลย ชัดเลย ชัดเลย ไปครับ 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 ไม่สนแล้วครับ จังหวะนี้ เดิน เดินครับ ผมไม่สน ไม่สนแล้ว ไม่สนอะไรทั้งนั้นฮะ ไปฮะ ไปครับ กลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อน โอเค ซีเลยเหรอ เก็บไว้ก่อนก็ได้อะ มันทำอะไรได้ เอาไปไว้ข้างบน ได้ไหม อ๋อ ขโมยมาแต่งบ้านก็ได้ โอเค เดี๋ยวเลย เดี๋ยวเลย เอาไปไว้ข้างล่างฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราต้องลองไปลงรับจำนำก่อนนะครับ ลงรับจำนำ เดี๋ยวเราต้องไปดูนะครับผมว่าเราสามารถขายอะไรได้บ้าง
Welcome.
เออ สวัสดีครับ อ่า ผมมาขายของครับผม พอดีที่บ้านผมไม่ค่อยได้ใช้ เมียผมซื้อมาเยอะอะครับ ผมก็เลยเอามาแบบขาย อืม อะไรวะ <chuckles> ขายไม่เหี้ย ขายไปให้หมด ขายให้หมด ขายให้หมด ตอนนี้เราต้องกลับบ้านก่อนนะ เดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนว่ามันต้องทำยังไงต่อนะ คือเดี๋ยวผมขอนอนก่อน ขอนอนตื่นสักเจ็ดโมงก่อน มา เช้าแล้วนะฮะ วินนี่ พอวินนี่ไม่โทรหา ผมก็คิดถึงวินนี่เลยนะเนี่ย เราต้องไป อ่ะ เราไปกินวิวต่อ เราไปกินวิวต่อ โอเค ตอนนี้นะครับผม ครอบครัวคาร์เทอร์นะครับผม ที่เราเอาไปสอดแนวมาเมื่อกี้นะ ตอนนี้น่าจะไม่อยู่บ้านหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เพราะว่ามันขึ้นไม่ทราบ เดี๋ยวเราต้องไปสังเกตการณ์ก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงหนึ่งทุ่มถึงห้าทุ่มนะครับ เขาจะอยู่ อ่า ในห้องนั่งเล่น น่าจะแบบนอนดูหนังกับเมียอะไรประมาณนี้ นะฮะ โอ้อยู่ด้วย อ๋อพอรู้กิจวัตรวินนี่โทรมาปุ๊บ
There's a box in there.
กล่องอยู่ตรงนั้น รอเขาออกไป
Wait for them to leave and get me that box.
แล้วขโมยมาให้ ฉัน กล่องอะไรอะกล่องสำคัญอยู่ข้างในโอเค เราต้องดูข้อมูลก่อนเก้าโมงไม่อยู่บ้านเราต้องรอประมาณเก้าโมงถึงจะไม่อยู่บ้านแล้วเราค่อยไปเอาของ นี่นี่นี่ประตูเปิดออกบ้านไปแล้ว น่าจะออกบ้านไปแล้วนะครับผม ออกบ้านแล้วก็เสร็จดิครับเสร็จไอ้ฟุก เสร็จไอ้ฟุก เอาใหม่เอาใหม่เอาเครื่องมือหมด โอ้โหแล้วทุบกระจกไม่ได้ด้วยทุบกระจกไม่ได้ด้วยโอ้โห คือเราต้องไปซื้อที่สะเดาะมาใช่ไหมครับทุกคนน่าจะใช่ละผมไม่ค่อยรู้เรื่องนะทุกคน ขออภัยด้วยครับเออเราต้องกลับบ้านก่อนตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปซื้ออ่าที่สะเดาะกุญแจนะครับเราต้องไปซื้อที่สะเดาะกุญแจผมนึกว่ามันแบบไม่มีวันหมดไงทีนี้เราต้องแบบซื้อไว้เยอะๆนี่ไง ซื้อซัก หนึ่งอันสองอันโอเคตอนนี้เรามีเครื่องมือสะเดาะกุญแจสองอันนะฮะไปเราต้องรีบไปนะครับผมเดี๋ยวเขาจะกลับบ้านโอเคเราต้องรีบละ ช่วงนี้ไม่อยู่บ้านหรือเปล่า เราต้องแบบค่อยๆนะครับ สวย คือเราต้องแบบคือผมก็ไม่ได้ชินไง ผมยังไม่ได้ชินเยอะอ่ะ นี่ เอาอะไรได้อีก ไม่เอาไม่เอาอย่างเดียวแน่นอนนะไอ้ฟุกอะบอกเลยไอ้ฟุกไม่เอาอย่างเดียวแน่นอน ไอ้ฟิกมันไม่เอาอย่างเดียวแน่นอนไอ้ฟุกไอ้ฟิกอะ โอ้โห โอ้โหอยากได้รองเท้าอะ อยากได้รองเท้าไม่ได้หรอ อยากได้รองเท้าอ่ะ เตาแก๊สอ่ะเอาเตาแก๊สไม่ได้อ่ะไปละเราต้องรีบนะครับผมตอนนี้คือเราต้องรีบเลยอ่ะ ไป สบายใจ สบายใจ มันอยู่ในสายเลือดฮะ เราได้กล่องที่วินนี่ต้องการแล้วนะครับผมเราก็ต้องกลับบ้านนะครับ ไปขายกูไม่รู้อ่ะกูกลับบ้านกูเข้าคอมอย่างเดียวอ่ะจะขายอย่างเดียวอ่ะผมจะขายอย่างเดียวอ่ะไม่สนหรอก นี่ไงนี่ไงกล่องน่าสงสัยกล่องอะไรวะกล่องน่าสงสัยร้อยเหรียญ หวานเจี๊ยบเนี่ย หวานเจี๊ยบมีอะไรอีกมีอะไรอีกโอเค โทรมาอีกแล้ววินนี่
The Lombardis think their friend on Greenview needs a new window,
ลอม ลอมบาร์ดี้ อยากให้เพื่อนบ้านของเขาที่กิน วิวหนึ่งศูนย์
but they think the one they got's fine.
หนึ่งทำหน้าต่างใหม่ แต่พวกเขาบอกว่ามันยังดี อยู่แกต้องจัดการแล้วล่ะ
Go prove 'em wrong.
จัดการยังไงอ่ะ ทำลายหน้าต่างกินวิวหนึ่งหนึ่งสอง แล้วหลบซ่อนหรือวิ่งหนี โอเค เพื่อนบ้านที่ดีไม่จำเป็นต้องแบบบอกทุกเรื่องก็ได้ เพราะฉะนั้นโดนแน่เพื่อนบ้านที่แสนดี หนึ่งหนึ่งสองเจอกัน นี่ไงหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสอง โดนแน่ เสร็จไอ้ฟิกดิ เสร็จไอ้ฟิกดิ นี่อ่ะ โอ้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย เนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เจ้าของบ้านได้ยิน มึงได้ยินได้ไง อู้ ตำรวจ ตำรวจตามรถดิ ตามดิ ไปแล้ว กูไปแล้ว กูไปแล้วครับ โอ้โห ไปไหนล่ะ หลบ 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 ตกใจเลย กูตกใจเลย โอเค เอาใหม่ครับ เรามาใหม่แล้วนะ ทุบ ทุบ ไม่พอ ไม่พอ เอาอีก เอาอีก เอา อู้ เจ้าของบ้านอยู่ด้วย โอ้โห มึงแบบ อื้อหือ เกินอะ เกินอะ คือหยามเลยอะ หยามเลยอะ เจ้าของบ้านอยู่ในรถด้วย เจ้าของบ้านอยู่ เอ้ย ไม่ใช่ในรถ ในบ้าน ไปแล้ว กูไปแล้ว โอ้ ตำรวจ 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 โดนจับอะไร สองรอบแล้วนะ รอบนี้เราต้องวางแผนละ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทุบกระจกนะครับผม แล้วเราก็เปิดประตูรถทิ้งไว้ แล้วเราก็ขึ้นรถ เดี๋ยวเราต้องดูทางก่อน เราจะไปทางไหน เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวรู้แน่ เดี๋ยวได้รู้แน่ ได้รู้แน่ ได้รู้แน่ โอ้ แล้วเจ้าของบ้านอยู่ เจ้าของบ้านอยู่ในบ้าน ไม่พอใจครับ ไม่หนำใจ เอาอีก ไปแล้ว ขอไปก่อนเลยละกัน ขอไปก่อนละกัน ไปแล้วครับทุกคน ตำรวจ ตำรวจเอาอีกแล้วเหรอ หลบก่อนนะ หลบตำรวจก่อน หลบตำรวจก่อน ตามต้นไม้ เอาไว้ก่อนต้นไม้ใจเย็น ไปครับ ไป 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 ไปไหน กูไปไหนเนี่ย โอ้ย โอ้ย กลับบ้าน กลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อนฮะ ตอนนี้กลับบ้านก่อน อันนี้คือเราเสร็จหรือยังอ่ะ เราเสร็จหรือยัง มันบอกว่าฝึกสะเดาะกุญแจขั้นพื้นฐาน อะไร กู กูเพิ่งผ่านเหตุการณ์วิกฤตเลวร้ายมานะเมื่อกี้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย กดล็อก กดล็อกในขณะที่สลักถูกเคาะลงด้านล่าง เนี้ย กดแล้วยังไงอ่ะ อ๋อต้องทำให้หมด อ๋อต้องทำให้หมด อ๋อ ให้ตายเถอะโรบิน
If it ain't broke,
ไปดูส้วม ที่กินวิวหนึ่งหนึ่งสามหน่อยสิ
fix it with a crowbar.
ถ้ามันยังไม่
Word on the street is the toilet in Greenview one thirteen is not broke.
พังก็เอาชะแลงจัดการให้ที เพื่ออะไรวะ เพื่อ โอ้ยโรบิน ให้ไปพังส้วม โอเคครับทุกคน อี พี นี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อน ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า เราจะไปทุบส้วมกัน โอเคนะครับผม ขอบคุณครับ ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ